ฮัลโหลปูจ๋าเธอจะมาถึงหรือยังเนี่ย โอเคโอเค อ๋อกำลังขึ้นมาแล้วใช่ไหมโอเคโอเคเจอกันจ้าบ๊ายบาย
สวัสดีจ้าพี่
หวัดดีปูเจ้ย นี่เธอแต่งตัวอะไรของ โอ้ my god
อะไร
ปูจ๋าอะไรของเธอเนี่ยนี่เธอหัวแตกแล้วติดพลาสเตอร์ยามาเหรอ
ไม่ใช่มันกิฟไง
โอ้โหมันใหญ่เกินไปปูแล้วดูสิตุ๊กตาเอาตุ๊กตาออกจากบ้านมาทำไมแล้วทำไมต้องใส่ชุดสีชมพูใส่โบว์ให้ด้วยหวานแหววเกินปุยมุ้ยอะปู
น่ารักจะตายเนี่ย
เดี๋ยวขอดูกระเป๋าหน่อย โอ้โหปูกระเป๋าเธอสีชมพูหวานแหววมากเลยอะอะไรเนี่ยมีฟลามิงโก้สีชมพูด้วยไหนขอดูอันนี้สิมันคืออะไรอะโอ้โหโทรศัพท์ดูเคสสิปูมันหวานแหววเกินไปโอ้ขนาดวอลเปเปอร์ยังเป็นสีชมพูเลย <laughs> ปูนี่เธอกล้าออกจากบ้านได้ไงเนี่ยแต่ฉันจะไม่กล้าออกจากบ้านนะ <laughs>
ก็นี่มันเรื่องของฉันไหมอ่ะ
โอ้โหปูฉันแค่แซวเล่นไหมนี่พูดอย่างเงี้ยใหม่เธอจะหาว่าฉันเผือกใช่ไหม
โหพิมพ์เธอพูดเองนะ
เชื่อปูได้ถ้าเธอจะด่ากันขนาดนี้นะไม่ต้องเป็นเพื่อนกันอีกแล้วเราขาดกันไม่ต้องมาพูดด้วยเลยนะ
อ่ะพิมพ์อ้าวพิมพ์งอนไปแล้วอ่ะ เฮ้ยอย่างนี้ต้องงอแล้วอ่ะ ยิ่งงอคนไม่เป็นอยู่อ่ะ อ๋อรู้แล้ว search ข้อมูลดีกว่า วิธี ง้อเพื่อน เจอแล้ว
วิธีง้อเพื่อนแค่ยิ้มก็จะอารมณ์ดี พูดนิดเดียวถ้ามาหาว่าเราเผือกได้ วันหลังไม่ต้องมาพูดกันอีก <laughs> จำไว้เลย
พิมพ์
อะไร นี่อะไรเนี่ยปูนี่กอดอยู่นะนี่กอดอยู่ยังจะมายิ้มเยาะเย้ยใส่อีกเหรอฮะ อ้าวยังยิ้มไม่หยุดอีกโอ๊ยเฮ้ยไม่ต้องมายุ่งกันอีกเลยน่ารำคาญ
เฮ้ย พิมพ์นี่ยิ้มให้แล้วนะทำไมยังโกรธอยู่อ่ะ
ขอโทษตรงๆ
พิมพ์ ฉันขอโทษนะ
อะไร ขอโทษเรื่องอะไร
ก็ที่เธอว่าฉันว่าแต่งตัวแปลกๆเอาสำลีมาติดหัว
นี่ เขาไม่ได้เรียกว่าเขาเรียกว่าแซวเล่นแซวเล่นแค่นี้ไม่ได้หรือไงเป็นเพื่อนกันน่ะ
อ้าวก็ เธอว่าฉันไม่ใช่หรอ
ไม่ได้ว่าก็บอกว่าแซวเล่นไง
เออคือจริงๆอ่ะก็แซวได้นะแต่ว่า เออมันก็เป็นเรื่องของฉันน่ะ
นี่ไงว่าฉันเผือกอีกแล้วเธอไม่ได้จะมาขอโทษหรอกเธอจะมาพูดซ้ำเติมใช่ไหมว่าฉันอ่ะชอบเผือกเรื่องของคนอื่น ใช่แล้วยังไงไปแล้วเธออ่ะถ้าจะมาพูดอย่างเงี้ยไม่ต้องมาพูดกันอีก โมโห หยุดฉันอยากอยู่คนเดียวไม่ต้องตามมา เวลาจะช่วยเยียวยาเอง
อ้าวพิมพ์ เฮ้ย หอที่เขาบอกไงเขาอ่ะเพิ่งโกรธแล้วเนี่ยอารมณ์ก็คงยังร้อนอยู่ เวลาจะช่วยเยียวยาเอง
ปูจ๋าดูสิโกรธอยู่นะเนี่ยโกรธอยู่ ไม่ยอมมาง้อสักที กะว่าถ้าง้ออีกสักทีเดียวก็จะหายโกรธแล้วนะเนี่ยแต่ว่าไม่มีง้ออีกอ่ะ โอ้ย ดีไม่อยากง้อก็ไม่ต้องง้อเชอะ นี่วันก็วันหนึ่งผ่านมาแล้วนะทำไมปูจ๋ายังไม่มาง้ออีกเนี่ย โทรก็ไม่โทรมาไลน์ก็ไม่ไลน์มาไม่ติดต่ออะไรมาเลย ไม่อยากง้อก็ไม่ต้องง้อ เฮ้ยนี่มันก็1 เดือนแล้วนะทำไมปูจ๋ายังไม่มาง้อเราอีกอ่ะโหยนี่กะจะให้โกรธไปตลอดชีวิตจนวันตายเลยหรือไงฮะปูจ๋าทำไมไม่มาง้อสักทีเนี่ย พรุ่งนี้จะถึงวันรับปริญญาของเราแล้ว ว้าวดีใจจังเลยในที่สุดเราก็เรียนจบแล้วเฮ้ยปูจ๋ายังไม่มางอเราอีกเหรอเนี่ย กะจะให้เราโกรธไปตลอดชีวิตจริงๆด้วย ปูจ๋าและปูจ๋านี่มันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วไม่ยอมมาง้อสักที
ระยะเวลาขนาดนี้ มันนานพอที่จะงอพิมพ์หรือเปล่านะ อีกนิดดีกว่า
ขนมอร่อยอร่อย
พิมพ์ทำอะไรอยู่วะ
เตะบอลอยู่
เฮ้ยเตะบอลอยู่น่าจะเหนื่อยมากเลยใช่ไหมนี่ฉันเอาขนมมาให้ขนมโปรดเธอเลยนะ
ปู นี่อะไร
ก็ขนมช็อกโกแลตที่เธอชอบไงเนี่ยเธอก็กินอยู่
นี่เธอเห็นว่าฉันตะกะมากเลยใช่ไหมอ๋อเธอเห็นว่าฉันอ้วนมากเลยนะสิคิดว่าของกินแค่นี้จะง้อฉันได้เหรอเฮ้ยฝันไปเถอะปู ฉันไม่มีวันยอมกับค่าขนมพวกนี้หรอกจำไว้เลยนะว่าขนมพวกนี้ง้อฉันไม่ได้หรอกปูจำไว้เลยจำไว้เลยไปแล้วไม่ต้องมาง้อ ส่งข้อความ
อ๋อรู้แล้วถ้าขอโทษต่อหน้าไม่ได้ งั้นส่งข้อความไปงอละกันนะ พิมพ์ฉันขอโทษนะฉันรู้นะว่าเธออยากช่วย
ใครเมสเสจมา ฮะปูจ๋างั้นเหรอ สงสัยจะมาง้อละสิ ถ้าเขียนดีๆอ่ะเดี๋ยวลบโทษให้ก็ได้ พิมพ์ฉันขอโทษนะ <laughs> ขอโทษฉันรู้ว่าเธออยาก ชั่ว อยากชั่วเหรอ อะไรเนี่ยปูนี่มาหลอกด่ากันอีกแล้วเธอจะไม่ยอมขอโทษฉันดีๆเลยใช่ไหมเฮ้ยนี่ฉันชั่วมากเลยใช่ไหมได้
เมื่อไหร่พิมจะตอบกลับมานะ เอ้าเฮ้ยตอบมาแล้ว ฮะ ฉันชั่วมากเลยใช่ไหม ฮะ พิมพ์ใครว่าเธอชั่ว
ใครอะเหรอ ก็เธอนั่นแหละ
ฮะ ฉันว่าเธอตั้งแต่เมื่อไหร่
อะไรของปูเนี่ยเล่นอะไรเนี่ย เลื่อนไปดูข้างบนสิ
เลื่อนไปดูข้างบนเหรอ เฮ้ย ฉันพิมพ์อะไรไปเนี่ย เฮ้ยฉันพลาดอีกแล้วเหรอเนี่ย autocorrect มันทำผิดอีกแล้วอ่ะ
ของขวัญเล็กน้อย
พิมพ์ ฉันมีของขวัญมาให้เธอด้วยนะ
ของขวัญเหรอ <coughs> อะไรเหรอปู
นี่ไง ฉันตั้งใจซื้อให้เธอเลยนะ
ตุ๊กตาอะไรอ่ะ
พิมพ์นี่ลินาเบลไงเนี่ยตัวใหม่เลยนะเพิ่งออกใหม่เลย
ปู เธอไม่รู้เหรอว่าฉันอ่ะฉันเกลียดสีชมพู ฉันเกลียดสีชมพู
อ้าวพิมพ์เอ้าก็อุตส่าห์ซื้อตุ๊กตาสีชมพูหวานแหววให้อ่ะน่ารักจะตายแล้วจะให้ซื้อตุ๊กตาสีดำหรือไงอ่ะ
ใช้คนกลางช่วย
ครับ
ครับ
นี่
ฮะ
นายช่วยไปง้อพิมพ์ให้ฉันหน่อยได้ไหมอ่ะพอดีว่าพิมพ์โกรธฉันอยู่อ่ะ
ไม่
งั้นฉันจ้างนาย100ได้ปะ
โอเคได้
โหครับนายนี่เห็นแก่เงินจริงเลยนะเนี่ย
เฮ้ยพิมพ์ คืนดีกับปูได้แล้ว
ไม่
โอ้ยอะไรเนี่ยพวกผู้หญิงก็ไร้สาระจริงๆเลยเรื่องแค่นี้ก็ทะเลาะกันไม่สามารถคืนดีกันได้เลยโอ้ย
เฮ้ย โบจ๋าเฮ้ยดูเหมือนว่าเธอจะจ้างครับให้มาขอโทษฉันใช่ไหม อุ้ยจ้างใครไม่จ้างมาจ้างครับโมโหนักกว่าเดิมอีกเฮ้ย สำนึกผิด
พิมพ์
มีอะไรอีกบู
ฉันสำนึกผิดแล้วว่าฉันน่ะผิดเองเนี่ยจริงๆแล้วว่าเธอก็แซวฉันได้อะแหละแบบว่าฉันก็รู้ว่าเธอเป็นคนอารมณ์ขันน่ะ แบบว่าต่อไปเนี้ยเธอแซวฉันได้แล้วนะแบบว่ากิ๊บใหญ่ใช่ไหม ฉันขอโทษนะฉันผิดเอง
เฮ้ยก็ได้เธอสำนึกผิดแล้วใช่ไหมถ้างั้นยกโทษให้ก็ได้
เฮ้ยจริงเหรอพิมพ์โหยฉันดีใจจังเลยอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวกันนะพิมพ์
อืม อืม
ฉันคิดไปคิดมาแล้วเนี่ย
อืมอะไรเหรอ
เธอกดฉันเรื่องอะไรอ่ะ
ก็ที่เธอมาหาว่าฉันเผือกเรื่องเธอไง
เดี๋ยว แต่เธอเป็นคนว่าฉันก่อนไม่ใช่เหรอแบบว่าแต่งตัวหวานเอาตุ๊กตามาทำไม
เออจริงด้วย
เออ
เออ
งั้นฉันก็ต้องโกรธเธอดิ
เออใช่เฮ้ยไม่ใช่
พิมพ์ต่อไปเนี้ยเราเลิกคบกัน
เฮ้ยปูจ๋า เฮ้ยเฮ้ยจะมาตามง้อปูอีกเหรอไปถามอากูก่อนวิธีง้อเพื่อน มีแต่วิธีที่ปูจ๋าใช้หมดเลยนี่โอ๊ยทำไงดีเนี่ย